ใครไม่มี G-Split เอ่อเข้าไปโหลดที่เว็บนี้ก่อน แล้วก็ไปเปิดเลย G-Split G-Split ของเรา ไปที่ Windows Setting รอมันโหลดเอ่อ Policy Base คิว เอส คลิกขวานะ Create New ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อชื่อเกมเกมอะไรก็ได้ Special ไอเลขตัวนี้ตั้งเป็น สี่สิบหก กด next ต่อไปมันก็จะเลือกว่าจะเป็นแบบให้ทุกแอปอ่าเราจะเอาเฉพาะตัวเกมของเรา ซึ่งตัวเกมของเราก็ชื่อเกมอะไรก็ไป Copy กันมา อย่างผมเป็น Valorant เนี่ยก็ไป Copy Valorant มาวาง กด next ต่อไป จากนั้นก็ next อีก ส่วนตรงนี้เรามาตั้งเป็น ที ซี พี และ ยู ดี พี กด finish เสร็จเลย อันนี้เป็นตัวอย่างเกม Valorant ของผมเป็นประมาณนี้ จบคลิปครับ